สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันต่อนะคะ กับกี้นะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ ราคาทองคำก็ร้อนแรงมากเลยนะคะ ช่วงนี้ผันผวนสุดๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูหน่อยนะว่า เอ่อ หลังจากเมื่อวานแบบว่าวืบขึ้นวืบลงแล้วเนี่ย ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้โห เมื่อวานนี้แบบว่า มันใช้ได้เลยทีเดียวกรอบราคาของ Daily ยังเป็นที่เดิมนะ ด้านบน สองศูนย์สี่แปดจุดห้าแปด ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งจุดห้าสี่ นะคะ เทสซ้ำสองรอบแล้วนะ จะผ่านหรือเปล่านั่นเองนะคะ เทสบ่อยมากนะ เอ่อ เห็นการทำโลใหม่ของเขาพร้อมสัญญาณ เอ่อ เหมือนกับ Blue Dot มาเนี่ย หมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไม่ชัวร์นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าไม่ผ่านตรงนี้จริงๆเนี่ย หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็มีโอกาส rebound ตัวขึ้นไป test resistance สำคัญก่อน หรือว่าหาจุด หาจุด test ก่อน ถ้าไม่ผ่านจุด test ข้างบนแล้วอาจจะมีโอกาสตบกลับลงมาใหม่นั่นเองนะคะ แต่อันนี้คือเป็นมุมมองระยะที่ค่อนข้างจะไกลอยู่ทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู indicator ตัวอื่นกับ factor ตัวอื่นว่า มันจะมีอะไรกระตุ้นได้บ้างนั่นเองนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นลักษณะทางเทคนิคคือตอนนี้มันเริ่มชะลอในการลงเล็กน้อยหลังจากที่แบบลงมาทำ new low ใหม่แล้วนั่นเองนะคะโอเค แรงซื้อแรงขายเนี่ยก็ยังน้อยทั้งคู่นะคะ แต่เห็นจากการแบบ แนวต้านนี้ยังไม่ผ่านเนี่ยก็ให้ระมัดระวังก่อนนั่นเองดูท่าทีก่อน โอเค ไปดู time frame ย่อยสี่ชั่วโมงกัน time frame ย่อยสี่ชั่วโมงวันนี้นะคะเอ่อเซตตัวอยู่ระหว่าง สองศูนย์หนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดสาม กับ support ที่ หนึ่งเก้าหกเก้าจุดศูนย์เก้า นะ เมื่อวานข่าวกระชากลงไปเนาะช่วงที่เอ่อ ประกาศดัชนี ซี พี ไอ ของ ยู เค นะคะ ตัวนั้นอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วเมื่อวานนะคะว่า เอ่อ พอตัวเลขเงินเฟ้อมันออกมาสูงมากเนี่ยมันไปกระทบกับตลาดยิวนะคะทำให้ bond yield โดยเฉพาะอายุ สิบ ปีดีดตัวแรงนะคะ เพราะฉะนั้นมันทำให้ดอลลาร์แข็งแล้วก็ไปกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงเนาะ ก็เมื่อวานกี้บอกว่ามันถึงระยะตอนที่เราเริ่มวิเคราะห์มันถึงระยะสุดระยะสวิงของเมื่อวานพอดีนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไปต่อไม่ไหวนะจ๊ะ rebound กลับขึ้นมาแรงลงเท่าไหร่ขึ้นเท่านั้นเลยนะคะ <laughs> สรุปว่ามาอยู่ที่เดิมนะคะ แถวแถวเดิมเมื่อวานนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาดูกันต่อว่าเอาไงนั่นเอง เอ่อเหมือนเข้าใกล้ resistance ด้านบนของ สี่ ชั่วโมงนะ แต่ยังไม่ test นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลุ้น test นะครับ ซึ่งมันก็เป็นบริเวณเดียวกันนะคะ กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ time frame สี่ ชั่วโมง ก็คือลักษณะมันเป็นลักษณะว่าเมื่อวานเนี่ยเด้งลงมาข้างล่างเนาะ กระแทกลงมาข้างล่าง test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame สี่ชั่วโมงแล้ว ดีดตัวกลับ ขึ้นมาติด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงคือจุดวัดใจคือตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดสาม นะคะว่า เอ่อมันมีโอกาส test นะ แต่ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านั้นเราต้องติดตามดู หน้าแท่งปัจจุบันของ สี่ ชั่วโมงเองเขาดาวอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย มันก็ แรงซื้อยังเหลือเยอะอยู่นะคะ และสัญญาณ red ข้างบนก็ยังไม่มา เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูแท่งนี้ แล้วก็แท่งถัดไปว่า แรงซื้อเนี่ยจะมาต่อในแท่งถัดไปด้วยหรือเปล่า ถ้าแรงซื้อไม่มาต่อเนี่ยก็ระมัดระวังเวลาราคา test บริเวณนี้แล้วมันไม่ผ่านมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงใหม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของสี่ชั่วโมง มาดู เอช หนึ่ง หน่อย เอช หนึ่ง ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ระหว่าง สองพันหนึ่ง กับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ ก็พันจุดเนาะประมาณนั้นนะคะ ก็ดันไปดันมาอยู่ช่วงนี้อยู่นั่นเองนะคะ ก็เป็นทรง sideway ดันขึ้นอยู่ทีเดียว แล้วกำลังจะปีนระดับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มา แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นก็มุมมองก็จะคล้ายๆ สี่ชั่วโมงคือยังมีโอกาส test บริเวณนี้ตั้งแต่ สองศูนย์ ศูนย์แปด ถึง หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีอีกเลเวลหนึ่งคือ หนึ่งสี่ นะคะ บริเวณนี้นะคะ โอเค สามสิบ ดูหน่อย สามสิบ เนี่ยทำโครงสร้างแบบนี้นะทุกคน คือเมื่อวานมันลงมาเป็นระดับแบบ over ขั้นสุดของ time frame นี้นะคะ คือ over ระดับสีขาวแล้ว แล้วพอราคา rebound ขึ้นมาเนี่ย มันพยายามที่จะปีน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็พยายามที่จะ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะพอราคามัน test บริเวณนี้แล้วถ้ามันดีดเด้งกลับหรือย่อตัวกลับลงมา เอ่อถ้ามันจะขึ้นต่อได้เพื่อขึ้นไป test ให้จบๆเนี่ย มันไม่ควรจะหลุดบริเวณนี้เนาะ ก็คือ เลเวลแรก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ ที่เป็นกรอบล่างของ time frame เอช หนึ่ง ตอนนี้นะ เลเวลที่สองคือตรงนี้นะคะ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งจุดห้าสี่ ไม่ควรหลุดตรงนี้นะคะ มันถึงจะมีโอกาสขึ้นมา test ใหม่ แต่ถ้ามันหลุดลงมาแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสสูงที่มันจะทำ new low ใหม่นั่นเองนะ โอเค เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้ว time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย โครงสร้างเป็นแบบนี้แล้วนะคะทุกคน เริ่มเป็นโครงสร้างในฝันนะโครงสร้างในฝันของเธอมาอีกแล้ว เธอก็จะตีให้ดูนะคะ <laughs> อันนี้คือโครงสร้างทางเทคนิคอะฟังเรื่องทางเทคนิคก่อน ก็คือ ก็คืออะไร มันลงมา test Fibo ยี่สิบสามจุดหก แล้วก็เลยลงไปเนี่ยเกือบถึง Fibo สามสิบแปดจุดสอง แล้วมีการ rebound กลับ พอ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยเอ่อถ้าผ่านระดับ ยี่สิบสามจุดหก อีกรอบหนึ่งเนี่ยราคากำลังเล็งหา กรอบราคาบนนะคะเพื่อที่จะสร้างกรอบราคาบน เพราะฉะนั้นเอ่อจุดไหนบ้างที่มันอาจจะเป็นกรอบราคาบนได้ จุดแรกคือตรงนี้แหละนะคะ resistance ระดับ สี่ ชั่วโมงที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง จุดที่สองคือจุดนี้นะ คือบริเวณนี้นะ อันเลเวลแรกก่อน สองหนึ่ง ถัดมาคือประมาณ สามสอง หรือ สามสาม นี่แหละ อ่านให้ให้หน่อยครับ อ่า สามหนึ่งถึงสามสองนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือจุดที่อาจจะเล็งเป็นกรอบราคาบนได้นะทุกคน แต่เงื่อนไขของเขาคือถ้าเขาปีนตรงนี้ได้นะ มันถึงจะแบบเฮ้ยเล็งเลเวลถัดมา แต่ว่าถ้ามันทำเริ่มแบบสูงกว่านี้เนี่ยระมัดระวังนะคะ ว่ามันจะทำ new high ใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วถึงมันจะอย่างเป็นขาลงครั้งแรก แต่ time frame ใหญ่อย่าง daily ยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถึงจะทำโครงสร้างในฝันแล้ว แต่ว่าฝันจะสลาย <laughs> ถ้าเขาทำ new high ใหม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าราคาขึ้นมา test สูงๆเนี่ย ราคาไม่ควรจะผ่านบริเวณนี้นะ สองศูนย์สามหนึ่งถึงสามสามประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาเลยเลยบริเวณนี้หรือพยายามจะทำ new high ใหม่เนี่ยแบบไม่ดีและทรงไม่ดีแล้วค่ะ อ่า การเป็นขาลงในฝันของคุณอ่ะจะสลายไปนั่นเองนะคะ อันนี้คือโครงสร้างทางเทคนิค หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้ามันไม่ผ่านจุดนี้แล้วมีโอกาสที่ราคาจะ turn กลับลงมาใหม่เป็นขาลง แล้วก็ปรับตัวลงต่ำกว่าเดิม จากที่เคยมาติดอยู่ที่ หนึ่งเก้าหกเก้า เนี่ยอาจจะปรับตัวลงมาต่ำกว่าเดิมได้หรือว่ากลับเทรนด์นั่นเองนะ โอเค อันนี้คือโครงสร้างทางเทคนิคที่ทำเป็นสี่ชั่วโมง แต่ว่าเรายังมีข่าวนะเย็นนี้นะคะ ข่าวช่วงตลาดนิวยอร์กเนี่ยมาเป็นชุดเลยนะคะทุกคน <laughs> ก็ไปดูในตารางนะ คือแบบโอ้โหมีแต่แบบช่วงนี้ข่าวก็เริ่มแบบ ทำให้ตลาดผันผวนหนักด้วยนะ เพราะฉะนั้นพี่ว่าควรระมัดระวังนะคะ เพราะช่วงนี้ตลาดมันแบบสวิงไปสวิงมาค่อนข้างรุนแรงนะคะ เย็นนี้ก็ มาและ unemployment claim นะครับ แล้วตัวของที่แบบว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย มันก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ความกลัวว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยที่ค่อนข้าง แรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ให้น้ำหนักเยอะอีกแล้วอะไรเงี้ย บวกกับเงินเฟ้อของ ยู เค เมื่อวานนะครับ ก็บ่งชี้ว่า เอ่อ บี โอ อี นะคะ อาจจะขึ้นดอกเบี้ยแรงด้วยครั้งหน้านะคะ กระแสการขึ้นดอกเบี้ยแรงของ ทั่วโลกมาแรงนั่นเองนะคะ มันก็จะกดดันราคา หรือว่าแบบ นะ ทำสร้างความกลัวเชิงนั้นให้นักลงทุนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบ ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของกลัวของนักลงทุนนะคะ ถ้าตัวเลขแบบ ออกมาเหมือนส่งเสริมอีกทางหนึ่ง ตอนนี้คือเขากลัวว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแรงใช่ไหม ถ้าตัวเลขออกมาแล้วแบบ เฮ้ย เฟดอาจอาจจะทำให้เฟดเปลี่ยนใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ราคาทองคำก็จะแบบขึ้นตัวก่อนตัวขึ้นก่อนได้อะไรทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ออกในเชิงผันผวนนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวัง แล้วก็ดูตามจุดที่เราอธิบายไปตามโครงสร้างทางเทคนิคเนาะ โอเค เห็นแล้วล่ะว่า ลงไปติด support สำคัญแล้ว rebound กลับขึ้นมา แต่คำถามของเราคือมีโอกาส rebound ขึ้นไปได้ถึงไหนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเช็คต่อนะ ถ้าขึ้นต่อได้ถัดจากกรอบสี่ชั่วโมงที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถัดมาคือ หนึ่งสี่ นะ ถัดขึ้นมาอีกคือ สองหนึ่ง กับ สามหนึ่ง โอเค และสุดระยะสวิงรายวันวันนี้นะคะ สุดอยู่ที่ สองศูนย์สี่แปด นะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านแข็งแรงหรือว่า high ล่าสุดของราคาทองคำนั่นเองนะครับ ที่ ระดับ daily เลย สองศูนย์สี่แปด เนี่ย โอเค อันนี้คือข้างบน แล้วทีนี้กี้บอกว่าตรงนี้จุดวัดใจเนาะ จุดวัดใจข้างบนคือ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง จุดวัดใจข้างล่างคือตรงนี้นะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึงแปดหนึ่งนะ โอ้โห กระชากไปสองปื๊ดก็ถึงนะ ช่วงนี้นะ <laughs> ถึงมันจะแบบ ห่างกันเป็นพันจุดเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูข้างล่าง ถัดจากเลเวลของ support สำคัญที่ แปดหนึ่ง กับ หนึ่งเก้าหกเก้า ที่เป็นกรอบล่างของสี่ชั่วโมงเมื่อวานนะคะ เลเวลถัดไปคือแนวศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับที่ หนึ่งเก้าห้าเก้าจุดหกหก นะคะ ถัดลงมาอีกในกรณีที่แบบเฮ้ยตบลงมาดีข้างล่างดีกว่า เลเวลถัดมาของ support คือตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าสี่เก้า นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างวันนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์จุดหนึ่งห้า นั่นเองนะครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ยังต้องติดตามต่อไปนะคะสำหรับสำหรับสถานการณ์ข่าวที่จะผลจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำนั่นเองนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย